ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดมาตาม แม่ชีที่ว่าบวชดนที่สุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะส่องทะเบียนรถค่ะพี่น้องค่ะเวลามาทำบุญยามใดมันมักออกค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เราก็สิมาทำบุญกับแม่ชีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่ชีเฒ่าหรือว่าแม่ชีบุญเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆนี่มีช็อตเด็ดตรงที่ว่าเบิ่งดวงแม่นปานจับวางค่ะพี่น้องค่ะแม่ชีเฮาเนาะค่ะ มาไปรับชมรับฟังนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
ก็ได้
เอา
มาหามาหาแม่
เอามาแน่สิ
จ้า
จ้า
เออ
อยู่ตั้ง
เอามาตัว
โอ้ลงลง
ว่าจะไปอาจารย์เต้นดอก
ว่ามาหาแม่
คืนไปหาแม่บอก
เอาคนพุทธอาจารย์มันคนแดง
โอ้
มา
ว่านี่มาหาแม่
มาหาแม่มาหาแม่
หลังคาแดงของของเบิ้ล อันนี้ของของอันนี้มันมันหลังคาแดง หลังคาแดง
ให้ลูกขึ้นไปหาแม่บอก ลูกขึ้นไป ให้ลูกขึ้นไปหาแม่บอก
หูแม่ดับ ขันยกไก่บ้านนั่น
ไป เดี๋ยวไปเริ่มเฮ็ดบุญ
หูดับหูคนตายขึ้นมันดับ
อืม
อืมคนตายขึ้นนะคะพี่น้องเด้อ
มาทำบุญกับแม่ชีเฮาจ้า
อืม
เกิดอนาการลูกแม่ยังบ่ใส่
ลูกผู้ชาย
ห่วย ลูกบ่ใส่
จ้า
ให้ระวังความปากความเว้าจังหน่อยเด้อ
จ้า
เฮามันมีไฟยับใจเสียหลับ
อืม
จ้า
มันเป็นลูกผู้ชายลูกแม่ยังเป็นลูกต้นจังแมน
อืม
อืม
ให้ระวังความปากความเว้าจังหน่อย
อืม
ค่ะ
มีไฟจับอยู่ที่หลับแม่นบ่
ค่ะ
อืม
ใจย่างให้ใจน้อยเมื่อว่ากันเข้าเดียวก็เศร้าเครียดดอก
จ้า
อืม
ไฟอยู่ที่หลับ
จ้า
อืม
กันมันลูกอย่างนี้ใครยอมลูกผู้ชายมันกินโลกเฮามันมีช่วง
อืม
ค่ะ
ให้ระวังความปากคำเว้าตัวช่วงตัวนี้สิทำไรคู่ข้องวาสนาสิลำบากเป็นทุกข์
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้แม่สิบ่ได้เป็นทุกข์
อืม
เฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ทุกข์
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดสิได้บ่ได้ทุกข์
ช่วง
อืม
จ้า
คานแล้วจัดการมันจัดการเพชรมัน
อืม อืม
อืม
ขาทิ่มอืม
จัดการเพศมันเอาหมอ
อืม อืม
จัดการเพศมัน
อืม
อืม
มาจัดการเพศมันไม่ได้มันลำบากตอนนี้เลยทำไรโคข้องวาสนาเสียลำบากเป็นทุกข์
ค่ะ
แต่มันลูกแม่แย่ใครโยมันลูกบ่ใส่มันสอบเจนเป็น
อืม
อืม
จับยุทธรับเฮา
จ้ะ
อืม
อืม ตัวตอนนี้ละตัวเสียมันจะทำไรเฮา
ค่ะ
อืม
แต่มันลูกแม่แย่ใครโย ลูกบ่ใส่น่ะลำบากเป็นทุกข์
อืม จ้ะ
เฮ็ดแล้วมันก็ดีไปเลย
อืม
ตัวพิษตัวนั้นละสิตัวที่ทำไร
อืม
เจ้าตั้งให้ยังไปเป็น
แต่งแล้วแม่แต่ง
ปีนี้เฮ็ดยังไป
เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
อืม
ปล่อย
เอาท่านหันจังได้เขาจับตัวท่านจังได้อันจับตัวว่าท่านปัญญาหลาย
เออ เออ
อ๋อ
เลียนเลียเลียมอยู่หั่นล่ะ
จ้ะ
เออ
อ่า
เออ
อันเขาจะว่านั่นแหละเขานำเอารอดจังจะได้
เออ
เออ
อันที่มันพัดโดนโดนนั่นแล้วรอดว่าได้คนปัญญาหลายตัวนี่
เออ เออ
แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
<laughs>
อืม
โอ้ย
วันหยังวันเราเกิด
พฤหัส
หาดักกัน
พฤหัสพฤหัส
วันประหัส
เออแม่น
จ้ะพระ
เอ
แม่แม่เออ่
พฤหัส
อ วันประหัสมันบ่ปานใดหรอก
อืม
บ่ปานใดหรอกวันประหัส
อืม
มีโศกบ่มีโศกบ่
ฮะ
มีโศกบ่
แม่โลกบ่
โศกโศก
โศก
แม่แม่โลกบ่แต่
โศกโชคลาภ โชคลาภโชคลาภ
โลก
โชคโชคลาภ
ต้องแค่
ได้ดอก
<laughs> วันไหนแล้ว
พอส่งโต
ส่งโตส่งโตเนาะค่ะอืม
อันปีห้าสิบนั่นแม่นโลก
อืม ปีสะปีห้า
ตายเดือนเกิดปัจจุบันเดือนหยัง
สิงหา
ฮะ
สิงหาสิงหา
เดือนห้า
สิงหา
สิงหา
ฟังเดี๋ยวคมจับ
ค่ะ เดือนเก้า
วันพฤหัส
อืม
ตกทุกข์ได้ยากก็มีผู้สุขเลี้ยงอยู่
อืมค่ะ
มีผู้รักผู้ใหญ่สุขเลี้ยงแต่ทำคนคนบ่เกิดประโยชน์
ค่ะอืมอันนี้ถือ
ดีโว้แท้น้ำคนน่ะ
ค่ะอืมอันนี้ถือคักแม่เอ้ยถือคัก
อืม ทำบ่เกิดประโยชน์
อืม
ต่อหน้าดี
อืม
ค่ะ
รับหลังก็ดี
ค่ะ
ถ้าถือเขาหลอกลวง
อืม
จ้ะ
<laughs>
อืม
<laughs> เออ
แม่ยังก็บ่แป้งหลอกเรา
จ้ะ
อืม
แค่ทำคนดีพอ
จ้ะ
ต่อหน้าเขาล่อ รับหลังบ่ดีเขาเอาเพิ่นท่านหวนบ่ดีปานไหนทำคนบ่ขึ้น
อ่าทำคุณคนไม่ขึ้น
จ้ะ
อันปีห้าสิบแล้วยิ่งเลย
แม่นบ่แม่อืม
จ้ะ
อืม
สาธุอีแม่เอ้ยสาธุ
ปีห้าสิบ ปีปีสิบเก้านี่อยากมีอยู่
อืมค่ะ อดเอาเนาะแม่เนาะอดเอาซ้ำซ่าห้าสิบเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว
อดเอา
อืม อืม
เดียนของเจ้ามันดี
อืม
มันไม่พอสุขเลี้ยงเดียน
อืม สาธุ
ตกทุกข์ได้ยากไม่พออุปถัมภ์คำสู้เอาอยู่หรอก
ค่ะ อืม
ตกคุมทรัพย์ตกวาสนา
ค่ะ
เดียนเกิดมันดี
อืม
แต่สิไม่ ห่างถึกรับตา ไปเลย ยกผู้เดียว
อืม
ลงลงตาผู้ผู้เราตายแล้วนั่น
อืม
เขาเขาไปหาเงาพอ เงาพอวันไหน
อืม
โตมันนั่งหลับโตมันนั่งสมาธิหลับในไปเลยพูน เขาไม่ให้เอาแล้วเขาจะให้เอาไปไปโยน้ำกับส้มตายไปแล้วส้มบ้านเก่าคนอ่ะ
ค่ะ
บัดบัดเนี่ย กองแห่เขามันส่องอยู่ นาอัน นาบันได นพอนั่นนพอคัดแรงเนี่ย เขาเลยกลับออกมาได้ยินเสียงกลับออกมาแต่ในห้องไม่นั่งเลย เขาจับแจงแล้วเขาจะเอาไป
อืม
บ่ได้คนพวกนี้ให้บ่ได้เด็ดขาดหนีเดี๋ยวนี้เขาจะฆ่าเขาเขาแรกดาบบ้านจะมาฆ่าเขาแตกแล่นไป
อืม
หูเมีย เนี่ยเสด็จหูเมียขึ้น เห็นหลวงตานางเฝ้าจะกลับมาได้ยังไง
อืม
หูดับ
อืม
มา
ค่ะ
หูแล้วดับเลยก็สั่นหอดว่าเป็นสิ
โอ้ ให้ว่าตายคืนเนาะ ว่าทั่วไปเนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่อัน
ตาย
เอวกับโคยกขยะเนี่ยก็คือกัน
อืม
คือกันมันล่มล่มทัดหินนั่น
อืม
ทับ ก้อนหินใส่
อืม
หมายว่ามันสิลกบ่ได้มันโดน
อืม
ไปโรงพยาบาลอยู่สี่มือสี่คืน
อืม ให้ว่าตายคืน ตายคืนเนาะ
อืม ว่าท่านอ่อนว่าง
อืม ตายคืนใช่ไหมคะ
ก็มันหลวงพ่อพนซอย
อืม
ก็สั่นแล้วรอด
อืม
หูก็ดับเลย
ค่ะ
แต่ได้เวซ่านำนำ
ฮ้วย ได้วิชาหยังแม่
ได้เวซ่าสวดอันนั้นอันนี้จอกหลอกแกกแหลก
เออ
เอาเจาะแอแกะแนวเฮาบ่เคยนั่นแต่ว่าหลวงตาพวกเราตายไปนั่นย้อนกัน
อืม
แม่แม่เนี่ยทำบรรลุเดี๋ยว เอาเรียกว่านั่น เอาผู้ใดแม่เลี้ยงเฮ็ดเป็นมัดว่าเป็นมัด
อืม
มาสั่นซุ่มสิมาเรียนนำมาเรียนบ่ได้
อืม
เฮาว่าจังซี่เขาบ่จัก
อืม
ฉันก็ว่าทำบรรลุตัวแนวว่าซั่นแนวเคยบ่เฮ็ดก็เฮ็ดเคยบ่เฮ็ดทำกัน
อืม
คนมาปวดอันนั้นอันนี้จอกหลอกแกกแหลกเป็นมัด เราว่าทำบรรลุ
อืม
ให้ว่าให้ว่าไปแบบนั้นได้วีซ่ามาใส่
อืม
อืม ทางเหตุงานอยู่
อืม
แอวเนี่ยตะเกียกลงมาได้หรอกเศร้าหน้าเศร้าหลัง
อืม อืม
งมเงากันล่มแล้วก็บ่มีพวกลง ลง
อยู่ อยู่ผู้เดียว
บ่มีพวกลูกลงตายแล้วมันก็
อืม
ไปน้ำกันมาน้ำกันอยู่ พวกเราตายเนี่ยแม่แม่เป็นผู้เงินผู้แม่ผู้บวชให้
อืม
ล่มเงินนี่เราก็บอกลูก
อืม
เราว่าก็เราย่านบุญเราเสียเสียบุญดับย่านบุญบ่มี
อืม
ที่ทักที่เสียลูกเอง
อืม
แต่ว่ามันมันเขามีวัฒนธรรมหัก
อืม บวชแต่อายุเท่าไหร่ถ้าเขียนยายยายบวชแต่อายุเขียนตัวสีใหญ่เออ บวชได้จากพรรษาก็ได้
มันได้จักปี
เออ
แล้ว
เออ
นั่น
เออ
อ่า บทอายุจักปี แล้ว
อืม
แม่
จักสิจักปีแต่พ่อสอสิสิ
ปาด
แต่พศสี่สี่เอาเขียนพศสี่สี่
พศสี่สี่
แต่แต่เชี่ยอยู่หลังเขานะ
ค่ะ
น้ำอาจารย์
อืม อืม
น้ำอยู่ไฟธรรมยุทธ์
อืม
น้ำอาจารย์เจอไก่
อืม
หลังเขา
โอ้
บัด
ยี่สิบสี่ปี
บัดอาจารย์เจียงไก่
อืม บวชบวชยี่สิบสี่พรรษา
ปาด ยี่ยี่สิบสี่พัน
สี่สิบสี่ปีบวช
อืมอืม
อืมพศสี่สิบสี่ลบหกแปด
อืม
ได้ยี่สิบสี่ปี
อืม
ปีแรกก็อยู่น้ำเพลินหมดอ่ะ
จ้ะ
สายเลย
อืม
มันปีรุ่นมานี่
อืม
มันได้ไม่อยู่น้ำพอเจ้าคณะอำเภอหนองหัน
อืม อืม
เพิ่นแพ่งห้ามขึ้นไม่ตาลเจ้าคณะอำเภอ
อืม
หมู่พวกข้างหลาย
อืม
แม่ซี่คือกันนั่น ห้าสิบกว่าองค์
อืม
อืม
เพิ่นหาเฮาเนี่ยหลายกว่าหมู่
ค่ะ
จ้ะ
แพ่งเฮาเนี่ยหลายกว่าหมู่
อืม
อาจารย์เจียงไก่
เออ
อืม
ไม่ได้อาจารย์ยังไงหาเฮา
อ่ะถามชื่อแม่เพิ่นแม่
จ้ะ
หมูเอาหลักนี้เลยจังได้ไป
ชีหยัง อืม
มันจะได้จักปี
อืม
อ่า สี่สิบสี่มันก็จะบ่ ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่
ค่ะ
อ่า อืม แม่